ไอพี่ไม่อะไรใช่ปะ นี่ผมเรียกพี่พี่เลยนะ ยังนะแล้วครั้งที่แล้วทักมานี่ผมไม่ทำอะไรนี่พี่เฉยใช่ปะ มีคนตามซวยผมอยู่นะแต่คือผมไม่ทำอะไร เพราะว่าก็คือต่างคนต่างเงียบไปคือจบ เพราะมันผ่านมาแล้ว เข้าใจปะ คิดอะไรอยู่เนี่ย ถ้าเมียรู้ทำไง ในฝากบอกเมียหน้ากล้องไหน ลองนึกแหละนี่เมียตัวเอง ไม่ต้องไม่ต้องกราบ ไม่ต้อง ลองให้คิดนะ ลองเป็นเมียตัวเองแล้วคิดถึงใจตัวเองนะ จะรู้สึกยังไงเข้าใจป่ะ นี่ไม่ทำนะ แต่แค่อยากรู้ว่าจะทำเพื่ออะไร ลองคิดถึงแฟนเขาสิ หีมันไม่มีหีเดียว มันมีหลายหี เป็นกับคนอื่นไม่รู้นะ